บ่อยเด้ผมว่าบ่ฮอดจักเที่ยดอกเว้ย
มื้อนี้ ผม อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อยู่ที่ อำเภอศรีสมเด็จ
มาแพงมาแพงมาดูมา มาหาตาดิมา
หน้าหนาวเนาะมันหน้าหนาวกลางคืนก็
โอ้
วิถีชีวิตของชาว ร้อยเอ็ดครับ ของชาวร้อยเอ็ด กลางค่ำกลางคืนก็มา มันหน้าหนาวก็เลยมาดัง กองไฟกองบักย้อยเลย
ผิงไฟผิงไฟ
ก็เลยมาจี่ข้าว
ผิงไฟผิงไฟ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาจี่ข้าวนำกัน จี่ข้าวบ่ก็เอาข้าวโรยเกลือนะ
จีเด้อแม่
เฮ็ดกินแต่พอคือแต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดนะ
ไอ้จุ้ย โอ้ยเหม็นพุงนี่ลาย ล้างเนี่ยเหมือนเก่า
กองไฟนี่กองบักย้อยลุกพึบๆเลย
ล้างเหมือนเก่าอยู่ในตายอยู่แล้ว
อุ่นครับอุ่น คิดแต่ว่าสิมันสิขาแตกจักหน่อย นี่ก็มีเฒ่ายายเพิ่นอุ้มหลาน
ขาแตก โอ้ยเหม็นพุงนี่ลาย
นั่งผิงไฟนำกันครับเพิ่นมา จากปุ่นกาฬสินธุ์พุ่นล่ะครับ แม่นบ่ยาย เจ้ามาจากกาฬสินธุ์บ่ยาย
อำเภอนาคู
อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกินเดี๋ยวตาซุกยังกิน
มาเล่นน้ำอีหลากินบ่
เฮ้ยเหม็นไหมเหม็นพุงเหม็นพุงแล้วเหม็นพุงเลย
อีหลากินน้ำตาบ่ นี่
เดี๋ยวสุกก่อนสุกก่อนสุกก่อนมาสุก
กินน้ำกันนะหล่ะเนาะ เออสุกก่อนสุกก่อนสุกก่อน ให้มันสุกก่อน นั่งอยู่กับหลานน้อย หลานจะกินข้าวจี่ บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยสิจี่ข้าวให้หลานซั่นเด้
บ่มีใส่ไฟซะเนาะ
เห็นบ่นั่น
ใส่ไฟไปเจ็บนี่
เฮ็ดตาเหลี่ยมเมียบๆอยู่นี่ โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน
บ่ทันสุก
บ่ทันสุกบ่ทันสุกเอาซะอีก
ใส่อีก พริกไหม
พริกไหมพริกไหม เออนะ เอา ทางเก่าคือเก่า นี่ไง นี่
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไหมมัน
เอ ไข่มันบ่ไหม้มันบ่ไหม้ นี่ครับยาม ก่อนหลับก่อนนอนก็พากันนี่ล่ะก่อน บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
เพียง
พากันนั่งซุ่มแซวกัน กิน อัน หมูกระทะ ครับน่ะยามกลางค่ำกลางคืนก็ ก่อนหลับก่อนนอนก็มาซุ่มมาแซวกันนี่เป็น วิถีชีวิตของ ชาวอีสานเฮาครับ หลังจากแล้วจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้ว ก็พากันมา ซุ่มแซวกันเนาะแม่ใหญ่
จ้า
ปีนี้ก็หมานเขาอยู่ดอกพี่พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้หลายเท่าใดดอก มันแล้งหัดหญ้าหลายกว่า ปีนี้บ่ได้ข้าวหลายได้อยู่300-400สอบนี่ละ
เคยใส่ก็งงเลยแหล้วเอ้า
ได้300-400สอบ
มีไฟใส่ในบ้านนะ
ได้แท้ๆได้ประมาณ20สอบ แต่ว่าอีก200-300สอบน่ะ คือเป็นกระสอบเปล่าเด้ กระสอบบ่มีข้าว
ครับยังของตาดิ
ครับ ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องป้องปาย กะ สิได้ไล่ทีละนิดทีละหน่อยไปครับ ไล่หลายๆ กะจั่งว่าล่ะ
นี่
ไอ้เอฟซี นัก แล้วก็บ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเฟซ พี่น้องทั่วสารทิศแล้วครับ ทั่วโลกที่เข้ามาเบิ่งอะ ซอยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อ แล้วก็กดกระดิ่งให้แหน่ ปิ๊งปิ๊งโลดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มาเว้ามาจากัน อีกจัก 2-3 มื้อพุ้นล่ะ จั่งมาพ้อกันอยู่ที่กรุงเทพฯ อีกครั้งหนึ่งครับ ผมสิไป เพราะว่าผมมาคอนเสิร์ต มางานคอนเสิร์ตทางสกลนคร ก็เลยแวะมาเล่นบ้านนักร้องนะครับ เก็บเสื้อแดงๆ ที่หันหลังให้ผมก็เป็นนักร้อง นี่ครับ มันนี้ก็เลยมาจี่ข้าว มันหนาวครับ มันหนาว หน้านี่มันขึ้นมาหน้าหนาวเนาะ มันเลยหนาว มาก่อกองไฟกองบักใหญ่ แล้วก็ข้าวจี่พร้อมนี่ ข้าวจี่ทาไข่เด้ แล้วก็โรยเกลือพร้อม มา มา มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวจี่นำกันเด้อครับเด้อ แล้วก็มาผิงไฟนำกัน มันฮ้อน ครับ ก่อนจากกันก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับ ติดตามตอนต่อไปเด้อครับเด้อ ซอยติดตามผมตอนต่อไปก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าก็สิมีใหม่เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วครับ มีไปเรื่อยๆ ครับ ก่อนจากกันขอให้คุณผู้ฟังทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะได้ ความไข้จะมี โรคร้ายจะมาพาน มารร้ายจะมาต้อง เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ ก่อนปีใหม่และหลังปีใหม่ครับ มีแต่ความสุขความเจริญตลอดถึงครอบครัว สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับ